สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง FolkFeelGood กับทางด้านที่ทุกท่านดูแล้วก็จะรู้สึก feel good ครับ วันนี้เรากลับมากันอีกเช่นเคยกับการรีวิวและ recheck รองเท้า Nike นะครับ ผมวันนี้เราอยู่กับในตระกูล Nike อีกเช่นเคยชื่อว่า Nike Air Force One Worldwide White Blue Fury Volt นะครับ ตัวนี้ผมได้มาเป็นงานมือสองเช่นเคยแต่ว่าสภาพก็ใหม่เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งไอตัว Worldwide White Blue Fury Volt นะครับ สี Volt คือสีอะไร สี Volt คือสีเขียวตรงนี้นะครับ สีเขียวนีออนนั่นคือเรียกว่าสี Volt นะครับ สี Blue ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว สี Blue ตรงนี้นะครับ เป็น swoosh สี blue นะครับ สีฟ้านะครับ แล้วก็สีขาวเนาะ สี main หลักของมันก็คือสีขาวนะครับ ตัวนี้ก็detail รายละเอียดนะครับ จะเขียนคำว่า Worldwide ตรงนี้นะครับ จะต่างกับตัวที่เป็น Nike Cool Grey ที่เรารีวิวกันไปคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นกิมมิคนะครับ เป็นตัว character ของมันนะครับ สีดำคาดกับสีขาวนะครับ เขียนว่า Worldwide นะครับ แล้วก็จะมีเชือก Nike นะครับ เป็นตัวหนังสือเขียวนีออนนะครับ เขียนว่า Worldwide เหมือนกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แตกต่างกับ Nike Air Force One รุ่นอื่นนะครับ เราจะมีที่ห้อยติ่งเขียนว่า World Nike Worldwide เหมือนกันนะครับ คล้ายกับตัว Utility นะครับ Utility ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็จะมีตรงลิ้นนะครับ ตรงลิ้นจะเป็นตัวเขียนว่า Nike Worldwide เหมือนกันนะครับ นี่ก็หล่อเท่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมียางยืดตรงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สวยมากๆนะครับสำหรับ Nike Worldwide White Blue Fury Volt นะครับ นี่คือ soft ในของ Nike Air Force One Worldwide White Blue Fury Volt นะครับ มันสวยมากนะ เมื่อเรารีวิวเสร็จแล้วเราจะมา recheck ว่าของแท้ของปลอมเป็นยังไงนี่คือเรามีของแท้นะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่าของแท้นะครับจะมีวิธีเช็คสองสองสามอย่างหนึ่งก็คือนะครับป้ายไซส์สองคือรอยเย็บสามรูทรงรองเท้านะครับคราวนี้ไอตัว Y นี่นะครับป้ายไซส์จะไม่เหมือนกับตัวครู Cool Grey ที่เราเรียกว่าอะไรเรารีวิวและเรา recheck กันไปในรอบก่อนนะครับตัวนี้ป้าย Worldwide นะครับจะเป็นป้ายปีใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ปิ้งนะครับตัวป้ายปี สองพันยี่สิบ จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับป้ายปี สิบเจ็ด ที่เรารีวิว Cool Grey ไป ถ้าทุกคนนะครับยังไม่ยังไม่รู้ว่าป้ายปี Cool Grey ป้ายปี สิบเจ็ด นะมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i ไว้ให้นะครับ ตัวป้ายของ Nike Air Force One Worldwide และปี ยี่สิบ นะครับเขาจะนำตัวเลข ไอ ดี ของรองเท้านะครับขึ้นมาอยู่ไว้ด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีกิมมิคสำคัญคือเป็น คิว อาร์ code นะครับ ป้ายของ Nike นะครับ เอาง่ายๆส่วนใหญ่ปีใหม่เนี่ยตัวหนังสือเห็นไหมครับ จะเห็นตัวหนังสือที่เป็น ไอ ดี ของรองเท้านะครับ เวลาเราพิมพ์ชื่ออพิมพ์ตัวหนังสือหรือเป็นตัว ไอ ดี นี้เข้าไปนะครับใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Nike ข้างหน้า มันจะมีชื่อรุ่นตัวนี้ขึ้นมานะ เช่น <laughs> นะครับ สมมุติว่าชื่อรุ่นตัวนี้ก็คือนะครับ ซี เค เจ็ดสองหนึ่งสามขีดหนึ่งร้อย เราสามารถพิมพ์คำว่า Nike แล้วก็ขีดหนึ่งร้อย เข้าไป เอ้ยขีดเอ่อพิมพ์ว่า Nike แล้วก็พิมพ์คำรหัสตามด้วย ซี เค เจ็ดสองหนึ่งสามขีดหนึ่งร้อย เข้าไปปุ๊บเรากด enter เข้าไปนะครับ เราจะเจอรูปรองเท้าที่เราพิมพ์รหัสคู่นี้ลงไปเลยอย่างแน่นอนครับอ่าคราวนี้นะครับเมื่อเราเห็นนะครับป้ายปีใหม่ของปี ยี่สิบ แล้วคราวนี้เรามาดูกันว่า รอยเย็บของ Nike Worldwide รุ่นนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนี่คือรอยเย็บด้านในของ Nike Air Force วัน Worldwide นะครับ White Blue Fury Volt นะครับนี่ครับ รอยแดงนะครับ <laughs> เลย ด้ายแดงตะเข็บเย็บถี่นะครับ พื้นตรงนี้เป็นสำลีนะครับนะ ป้ายตัวปีใหม่ๆ พื้นตรงนี้จะเป็นสำลีซะส่วนใหญ่นะครับผมนะ โอเคนะครับ โอเคนะสำหรับใครที่มีของอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยของเราเนี่ยของแท้หรือเปล่าของปลอมหรือเปล่า สามารถมาเช็คกับคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าของคุณเหมือนกับของผมนะครับ แสดงว่าของคุณแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราเจอกับคลิปใหม่นะครับ ในวันต่อไปในสัปดาห์ต่อไปเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ หวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านสวัสดีสวัสดีครับ Worldwide White Fury กรับ